หูฟังที่ผลิตมาเพื่อให้เด็กใช้งานนะครับ มีปุ่มจำกัดเสียง เพื่อให้ได้ยินเสียงแบบปลอดภัย เขามี Sharing Port ที่เราสามารถที่จะฟังเพลง สอง คนได้นะครับ โดยคนที่ฟังหูฟังตัวนี้ก็ยังฟังอยู่ ส่วนตัวนี้ ก็แชร์มาจากตัวนี้อีกทีหนึ่ง และนี่คือ EarFun K1 หูฟังสำหรับเด็กที่ราคาไม่แพงครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel squidman dot exe รอบนี้มาเจอหูฟังที่อาจจะแปลกหน่อย คือกลุ่มเป้าหมายเนี่ยไม่ใช่กลุ่มผู้ใหญ่นะครับ แต่เป็นกลุ่มเด็กครับ เป็นหูฟังสำหรับเด็ก ข้อดีของเขาก็คือเป็นหูฟังที่ออกแบบมาด้วยวัสดุที่ปลอดภัยสำหรับเด็ก มีความทนทาน แล้วก็ปลอดภัยต่อการได้ยินด้วย เห็นสีแบบนี้เนี่ย ถ้าจะเอาสีดุดันเขามีสีดำให้เลือกด้วยนะ ต้องเท้าความไปก่อนว่าในแต่ละปีเนี่ยมีเด็กๆที่สูญเสียการได้ยินนะครับ เพราะว่า ใช้หูฟังที่ดังมากเกินไป หรือได้ยินเสียงดังมากเกินไป หูฟังตัวนี้เนี่ยเขาเลยออกแบบมาให้มีตัวจำกัดเสียงครับ สามารถที่จะจำกัดเสียงเนี่ยเหลือ แปดสิบห้า เดซิเบลนะครับสำหรับฟังในห้องเงียบๆ หรือว่าเวลาเดินทางที่มีเสียงดังเนี่ยก็ดันไปที่ เก้าสิบสี่ เดซิเบลได้ มีไมค์ในตัวด้วย รวมถึงมีปุ่ม action ที่ใช้กับแอปต่างๆในมือถือได้ด้วย หูฟังตัวนี้เนี่ยทำจากวัสดุรีไซเคิลก็จริง แต่ว่ามีความยืดหยุ่นที่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ สามารถที่จะ ดัดงอต่างๆได้นะครับ โดยที่ไม่หักนะครับ หรือว่าบีบนะครับ กางออกไม่หักเลยนะครับ ค่อนข้างมีความเหนียวมาก รวมถึงการทำตกหล่นนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าหูฟังสำหรับเด็กเนี่ย การทำหล่นเนี่ยเป็นเรื่องปกติมากๆ เดี๋ยวผมไปทำหล่นให้ดู ตกหล่นได้ไม่มีปัญหาอะไรเลย ทนไม้ทนมือมากๆ ตัวสายเนี่ยมีความทนทานนะครับ สามารถที่จะดึง ได้นะครับ มีความแบบเนี่ยเห็นไหม สายมันค่อนข้างที่จะดีนะครับ มีความหนาเป็นสายไนลอนถัก ซึ่งโอเค พอหูฟังมันทนเนี่ยครับ การซื้อให้เด็กใช้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลย ส่วนในเรื่องของการสวมใส่นะครับ ผมก็ใส่ให้ดูนะว่าเนี่ยครับ คือผู้ใหญ่ก็ใส่ได้แต่ว่าเด็กใส่เนี่ยจะดีกว่านะ เพราะว่ามันเป็นหูฟังไซส์เด็ก วัสดุเนี่ยค่อนข้างที่จะนุ่มนะครับ ใส่แล้วขนาดผู้ใหญ่ใส่เองยังรู้สึกว่านุ่มมากเลยนะครับสำหรับเด็กใส่ก็คือนุ่ม นุ่มจริง เวลาที่มันนุ่มมากๆเนี่ยครับ ใส่กับหูเนี่ย เราก็จะใช้ป้องกันเสียงรบกวนได้นะครับ อันนี้คือผู้ใหญ่ใส่นะ ดึงมาจนสุดเลยนะครับ ดึงออกมาจนสุด แต่ถ้าเด็กใส่เนี่ยก็สามารถที่จะปรับให้มันหดเข้าไปได้นะครับ ตรงนี้ ปรับยืดหดได้ สบายๆสำหรับหูฟัง EarFun K1 เนี่ยเขาเป็นหูฟังแบบมีสายนะครับ เสียบสาย สามจุดห้า เข้ามือถือแท็บเล็ตโน้ตบุ๊กสำหรับเด็กอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะ และอีกจุดหนึ่งเขามีตรงนี้ครับ เป็นช่อง สามจุดห้า มิลลิเมตร เพิ่มมาจากสายนะครับ ตรงนี้มีไว้ทำอะไร ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่า sharing port ครับ เป็นช่องสำหรับเสียบหูฟังอีกตัวหนึ่ง สมมุติว่าเด็กเขามีเพื่อนหรือมีน้องนะครับ เราสามารถที่จะเอา หูฟังอีกตัวนะครับ มาเสียบเข้าตรงนี้นะครับผม คือพอเราเปิดเพลงแล้วเนี่ย เราฟังจากหูฟัง EarFun K1 แล้วก็เราสามารถฟังจากหูฟังอีกตัวหนึ่งได้นะครับ ที่เอามาพ่วงกับเขา คือตอนนี้เสียงหูฟังสองอันเนี่ยดังทั้งคู่เลย เพราะว่าเราแชร์ผ่านพอร์ตตรงนี้ แล้วตัวแจ็คเนี่ยเขาเป็นแบบนี้ ตัวแจ็ค สามจุดห้า นะครับเขาเป็นแบบนี้ เป็นแบบ เอียงๆแบบนี้ ข้อดีคืออะไร ข้อดีคือเวลาที่มันไปเสียบกับมือถือเนี่ย แล้วมันเกิดการกระชากออกนะครับ มันก็จะหลุดออกมาเลยนะครับ แบบปลอดภัยนะครับ ไม่ไม่ไม่หักในนะครับ เพราะบางทีเนี่ย ถ้าเป็นสายแบบ เก้าสิบ องศาเนี่ย มันจะมีอาการหักได้นะครับ ถ้าเกิดดึงแรงๆเนี่ย หรือสายอาจจะขาดที่ขั้วก่อน หรือถ้าเป็นสายแบบตรงๆเนี่ย เวลาดึงปุ๊บมันก็หลุดเลยใช่ไหมพูดง่ายๆว่าเขาออกแบบมาสำหรับให้เหมาะสำหรับการใช้งานสำหรับเด็กละกัน สำหรับเรื่องของการฟังเพลงนะครับ แม้แต่ผมที่เป็นผู้ใหญ่เองเนี่ย ลองได้ฟังแล้วนะ ก็รู้สึกว่าเสียงมันดีมากๆนะครับ จนอยากให้เขาเนี่ยทำหูฟังสำหรับผู้ใหญ่เลย เพราะว่าเสียงเบสเสียงอะไรที่ได้ยินเนี่ยครับ มันชัดมากๆ แล้วก็ต้องพูดเลยว่า <laughs> เสียงดีจริงนะครับ ต้องพูดเลยว่าเสียงหูฟังตัวนี้เสียงดีจริง แต่สำหรับผู้ใหญ่เนี่ย ถ้าหัวใหญ่ๆหน่อยนะครับ ใส่ไปแล้วมันอาจจะอึดอัดนิดนึงนะครับ ผมเองใส่ตัดต่อวิดีโอมาประมาณชั่วโมงกว่าอะไรเงี้ย ก็เรียกว่าพอได้นะครับ ก็เรียกว่าพอได้ แต่ว่าอาจจะอึดอัดนิดหน่อยนะครับ แต่แต่ข้อดีคือเสียงมันดีไง เวลาเอามาฟังอะไรเงี้ยมันชัดมากๆ แล้วถ้าผู้ใหญ่ใส่หรือเด็กโตใส่เนี่ยครับ มันจะเป็นแบบ on ear นะครับ ก็คือแบบทับหู แต่ถ้าเด็กๆใส่มันอาจจะเป็นแบบ over ear นะครับ เพราะว่ามันมีช่องหูแบบนี้นะครับ เล็กๆ แต่ที่ชอบนะ คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่บีบหูครับ ถ้าเป็นผู้หญิงใส่อ่ะอาจจะชอบนะครับ หูฟังตัวนี้ เพราะว่าขนาดมันไม่ได้ใหญ่เถอะทะครับ ใส่แล้วก็ได้ลุคแบบหูฟังเรโทรนะครับ สมัยก่อน น่ารักน่ารักประมาณนี้เลย สดใสด้วย คราวนี้มันมีอีกประเด็นหนึ่งนะครับ ที่เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า เอ๊ะ ทำไมหูฟังสำหรับเด็กเนี่ยมันต้องเป็นหูฟังแบบมีสายมากกว่าหูฟังบลูทูธนะครับ ทั้งที่ในยุคนี้หูฟังบลูทูธก็มีเยอะมากๆแล้วนะครับ อย่างแรกนะครับ ก็คือไม่ต้องห่วงเรื่องแบตหมดกลางคัน เพราะว่าหูฟังแบบมีสายเนี่ยยังไงก็ใช้ได้ไม่ต้องพึ่งแบตเตอรี่หรืออะไรเลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องตั้งค่าหรือจับคู่วุ่นวายเลย เสียบปุ๊บใช้ได้ปั๊บ แล้วอย่างนึงเนี่ยผู้ใหญ่บางคนก็อาจจะห่วงเรื่องสัญญาณบลูทูธนะครับ ซึ่งเวลาอยู่ใกล้ๆหูเนี่ยผู้ใหญ่บางคนก็ซีเรียสเรื่องคลื่นวิทยุใช่ไหมครับ ที่อาจจะมีผลต่อเด็กอะไรเงี้ย พอใช้หูฟังแบบมีสายเนี่ยมันก็ปลอดภัยครับ ผู้ปกครองก็หายกังวลได้เลย
โอเค เรามา test เสียงไมค์ของตัวหูฟัง EarFun K1 ตัวนี้ครับ ตอนนี้ก็คือเสียบสายเข้ากับช่อง สามจุดห้า ของมือถือนะครับผม แล้วก็ลองพูดดู ไมค์เขาจะอยู่ตรงนี้ครับ ตรงสายนะครับ ลองเกาไมค์ให้ดู ตรงนี้นะครับ ตรงจุด ได้ยินนะครับ อ่า ประมาณนี้ ก็คือเด็กๆสามารถใช้เรียนออนไลน์ ใช้คุยกับเพื่อน หรือว่าเอาไว้สนทนาอะไรเงี้ย คุยกับพ่อแม่เสียบมือถือคุย ก็สามารถคุยได้ดี จริงๆแล้วมันเป็นหูฟังแบบมีสายเนี่ยแหละครับ มันก็เลยแบบได้ยินเสียงชัดนะครับ อย่างตอนนี้คือพูดผ่านไมค์เลย ได้ยินชัดใช่ไหม ประมาณนี้เลยครับ
คราวนี้เนี่ยครับ ถ้าถามผมว่าหูฟังตัวนี้เนี่ยเหมาะที่จะซื้อให้กับเด็กไหมนะครับ หลังจากใช้งานมาก็ต้องบอกว่า EarFun K วัน ตัวนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับ เพราะว่าเสียงดีนะครับ แล้วก็มีปุ่มที่แบบปรับเสียงให้ปลอดภัยต่อการได้ยิน ใช้งานง่ายไม่ยุ่งนะครับ เพราะเป็นหูฟังแบบเสียบสาย แล้วที่สำคัญคือวัสดุเนี่ยทนไม้ทนมือมากๆ หลังจากที่แม้กระทั่งผู้ใหญ่อย่างผมลองใช้นะครับ ก็ต้องบอกว่าหูฟัง EarFun K วัน นะครับ เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆ ในเรื่องของการใช้งานนะครับ ถ้าถามว่าเหมาะสำหรับเด็กระดับไหนนะครับ ก็ต้องบอกว่าเด็กระดับอนุบาลขึ้นไปเนี่ยใช้เรียนก็ได้ใช้ดู YouTube ก็โอเคนะครับ แถมยังมีพอร์ตแชร์เสียงกับเพื่อนๆได้อีกด้วย แบบไม่ต้องแย่งฟังกันเลย ถ้าใครสนใจหูฟัง EarFun K วัน ตัวนี้นะครับ ก็มีราคาพิเศษนะครับ อยู่ในวิดีโอนี้ด้วย ลองไปกดซื้อกันได้ครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ เราพบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย